ธีรพัฒน์บุญพิมพ์ตอนนี้ผมก็อยู่ในมินิเกม เราก็อยู่ในกับ ฮิโรจิจิโต
โอเคทุกคนอาจจะเห็นหน้าเขาตั้งแต่ใน
แล้วเราก็จะมาเข้า
part แรกที่ผมเพิ่งลงไปนะ
ครับ อ่าเข้าอันนี้เลย
อันไหนวะ อันที่สองหรืออันที่สาม
อันแรกข้างบนอันแรกข้างบน
อันแรก อ๋อกดเข้าไปแล้ว
อืม
เราไม่ใช่ทีมเดียวกันแน่นอน เพราะเขาเป็นทีมเขียว
เฮ้ย
เฮ้ย แกทีมส้มเหรอ
เดี๋ยว
แกทีมส้มเขาทีมอะไรวะ
แกสีเขียว
จีจี เขาสีเขียวตลอดเลยว่ะ ทำไมเขาได้แต่สีเขียว แกสีส้ม จะฆ่าแกให้ได้เจะอะไรกัน
มาแข่งกันนะครับ ผมจะไปทำลายเตียงเขาให้พังที่นี่เลย
แกไม่มีวันทำลายเตียงเขาได้หรอก
ดูนะครับ
เพราะเขาจะมีประกันประกันนั่นเหรอ
เขาว่าเขาต้องเป็นสายเขาว่าฮิโรจิโตต้องเป็นสาย กันเตียงแน่
อุดเตียง อุดตูด
ใช่อุดตูดนะครับเฮ้ย เป็นบ้าเลยวะ
ใครเป็นจางอะไรก็
ผมว่าผมเป็นไฟแบบว่าหลอยดีกว่า หลอยแม่งเลย
อีขี้หลอย เก็บทั้งเหล็กเก็บทั้งเหล็กทำไมตูมีคนเดียวฟล่ะ โอ้ยเดียวดายมาก
เกียร์อยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนี่
ไม่มี
ทำไมเขาเห็น
เขามีแต่ เอ็ม พี ซี เป็นเพื่อน
โอ้จริงด้วย
เฉียเอ้ยกูต้องสู้กับพวกมึงคนเดียวเหรอเนี่ย
ตลกมากเลยครับ
เปรตเลย
โคตรตลกนะครับ
ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะเฟย
ก่อนแรกผมต้องไปบุกเตียงเขา
ไอไปไปรัด อย่าเพิ่งมาบุกเตียงกูไปบุกเตียงคนอื่นก่อนเราเป็นญาติกันนะเว้ย
ไม่
สัตว์
หรือว่าหรือว่าทีมแกจะร่วมมือกับทีมเขา
เขาไม่มีทีมเพราะเขาอยู่คนเดียว
หรือว่าแกจะร่วมมือกับทีมเขา
แล้วมันจะร่วมมือกันได้ยังไงอะ
ไม่เพื่อนเขาไม่ร่วมมือแต่เขาจะร่วมมือกับแก
จะฆ่าเพื่อนคนอื่นได้ยังไง
เราร่วมมือกันเราไม่ต้องฆ่ากันเอาไง
ยังไงเราก็ได้ฆ่ากันอยู่แล้วเพราะเราเป็นทีมไม่ใช่ทีมเดียวกัน
แล้ว ใช่ยังไงเขาก็ต้องทุบเตียงแกอยู่ดีฮ่าฮ่าฮ่าอีอี
น่ะ
อ่าครับ ตอนก่อนแรกเราต้องเอาบล็อกหกสิบสี่หนึ่งชุดสองชุด
ห้าล้านชุด
ตอนนี้ผมได้ชุดเกราะเพชรทุย ไม่ <laughs> ผมเพิ่งได้ชุดเกราะโซ่เอง
คือเกาะโซ่
อ่า ผมจะถ่ายสักกี่นาทีดีครับ
หกสิบหก สิบหกนาที
อ่า ตอนแรกเขาบอกว่าถ่ายห้านาทีพอเขาบอกว่าได้เย่ได้เจอกันแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นสิบ
ไม่เคยบอกว่าห้านาทีเลยนะเฟ้ย
อ้าวกูอยู่คนเดียวด้วย
เอ้า
ไปกูอยู่คนเดียวไป
กูเกือบจะทุบเตียงตัวเองเมื่อกี้
ทุบได้ ของตัวเองไม่เป็นไร แกเขาอยู่คนเดียวว่ะ เอ้ยเอาแล้ววะเอาวะ
เอาอะไรฮะ
เอาวะ
โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย มีทองแดงเงินหกสิบสี่สี่สิบสองไปรวม
โต้ร่วมมือกันไหมโต้ งั้นแกก็แพ้
เพราะว่าเขาจะแพ้แกอยู่แล้ว
ร่วมเถอะโต้ เด้อโต้
รวมแล้วกัน ตอนนี้เขามุ่งมั่นมาก โอเค
เอาวะผมอยู่คนเดียว
เขาจะไม่เป็นเขาจะไม่เป็นฝ่ายบุกใครเว้ย เขาจะป้องกันฐานอย่างเดียว
เขาเป็นคนที่กากมาก ป้องกันแต่ฐาน ใช่ไหมโต
ใช่ เขาได้ยินที่แกพูดทั้งหมด
ใช่
ที่แกด่าเขาว่าขี้กากไอ้ไปไปรัด เขาบีบคอแกในถ้าเราเล่นเสร็จ
โย เขาจะกลายเป็นจอห์นซีนา
ไม่และเดียวตันมากกว่า
โอ้ย
โอ้ยเชล ได้ทองเจ็ดอันแล้ว
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ ได้เหล็กเจ็ดอันแล้ว
นึกว่าทอง
ชุดเกราะเพชร ชุดเกราะเพชร
เขาจะคาบดาบ
ได้มาแล้วจ้า
เขาว่าคาบดาบยังดีกว่า
โอ้ย โอ้ย
เอาละครับเรา พี่อย่าพูดมากได้ไหมครับ คนกำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ โอ้ย thank you teacher โดเรมอนครับ อีโรม อีโร
ดีเซลดีเซล ดีเซลมีสองพยางค์สองอิลูมินาติมีหนึ่งตาสองหารหนึ่งเท่ากับหนึ่ง
โอ้ย
อิลูมินาติก็มีหนึ่งตาดีเซลคืออิลูมินาติ
เขาเป็นบ้า
confirm
เขาเป็นบ้าแล้ว เขาได้ยินที่ผมพูดไหม
อิลูมินาติ
เขาได้ยินที่ผมพูดไหม
มึงว่ากูพูดบ้าอะไรใช่ไหม
โอ้ เขาจะว่าผมเขาพูดมาก เขาพูดมาก
เขาอุดเตียงได้โคตรแน่นหนาเลย
เขาว่าเขาเอาชุดเกาะเพชรดีกว่า
เขาเอาแล้วเนี่ย
เขาได้เขาได้เหล็กแปดอัน แปดก้อน อิโรนิมาติก
อิลูมินาติไฟ
เออ พูดผิดพูดไม่ได้
ห้าบวกห้าได้
ห้าบวกห้าก็ได้สิบ
ใช่ เขาเจอฝั่งสีม่วงเป็นฝั่งที่อันตรายที่สุด
แกอย่าไปต่อไปกลางนะเดี๋ยวเขาต่อไปเอง
ไม่แกยังมาบุกเขา
ใช่ ก่อนแรกผมต้องอยู่แต่ฐานครับผมจะทำแบบว่าดาบ
เขาจะอุดเตียงให้เสร็จก่อนแล้วเขาค่อยจะไปประจน
เขาต่อไปแล้ว แกเห็นเขาต่อไปไหม
แกดูเขาอุดเตียงเลย อีเซลแกดูเขาอุดเตียงโคตรแน่นหนาเลย
ไม่เห็นแน่นของเขาน่ะใช้กล่องแก ใช้กล่องอุดแบบว่าทำให้แบบว่าคู่ต่อสู้ขุดยากขึ้น
มันจะเปิดใช่ไหม
อืม เขาเกลียดกัน
โดฟามิงโก
ใครตายวะ มีรูปสายฟ้า
ปาปิก้า ใครตายปะ
โอ้ย โตเขาเห็นแก แกไม่ทำชุดชุดเกาะหนังเลยเหรอ ฮะ โตทำชุดเกาะหนังดิ
ทำไม
ใส่ชุดเกาะอย่างนั้นไม่ปลอดภัย
แล้วก็ เขาต้องการไอ้อันนี้ ไม่เขาต้องการอาหารต่างหาก อาหารใช้อะไรอ่ะ
อาหารใช้ ใช้อันนั้นน่ะแก
เขาใช้ทองแดง
ใช้ทองแดงสี่ก้อน รู้ยัง อ้าว ตัว
โอเคเขาได้อาหารมาเยอะพอสมควร
ตอนนี้เขาไม่ต้องการทองแดง
โอเคตอนนี้เขาแค่ต้องการทองอย่างเดียวก็พอ ทองต้องใช้อะไรกี่อันวะ
อะไรทอง
ทองอะ
ทองอะไร
แท่งทองอะ
แท่งทอง
ที่เอาไว้ใช้ที่เอาไว้ซื้อดาบเพชรอะ
สี่อัน
ใช้ทองสี่อัน
เออ
แล้วจะเอาทองแล้วจะเอาอะไรไปซื้อทองได้
ไม่มี
แล้วมันจะเอามาขายทำไมวะแล้วทองก็ไม่ได้ออกอัตโนมัติด้วย
ทองมันออกอัตโนมัติเฟ้ย
มันไม่มีเว้ย
แกก็ไปตรงกลางดิ ตรงกลางนักลองแก แหม่ง
อาหารใส่ลูก
เย้เขาครับดาบเหล็กได้แล้ว
เขาได้ดาบเหล็กตั้งนานแล้ว
จริงเด็
เออ ฟ้าผ่าใครวะ มันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวเหลือเกิน
ไม่ใช่เขา
เขานึกว่าแก
ถ้าถ้า
โอเคได้เหล็กเจ็ดลูกทำไมดีวะ
ได้เหล็กเจ็ดแท่ง
อืมได้เหล็กเจ็ดแท่ง ทำอะไรได้
เจ็ดแท่งเหรอ
อืม
แกก็เก็บไว้เผื่อแกตายแกจะได้มาใช้
โอเค รองเท้าเอ้ยไม่ใช่รองเท้า
ผมไม่อยากได้ทองแดงผมจะเดินอ้อม
โอเคได้ชุดเกราะเต็มตัวแล้ว ชุดเกราะเต็มตัวแล้วดีเซลดูนี่ ดูนี่ไง
แกไม่เห็นเขาหรอ แกไม่เห็นเขาหรอ
แกก็ไม่เห็นเขาเลย
ดู
เขามีเหล็กแปดอัน
ทอง ผมต้องการทองสองก้อนพอดี ผมมีทอง ผมมีทองสี่ก้อน ผมจะคราฟที่ขุด
ทำไมแกไม่เอาดาบ ถ้าแกมีทองสี่ก้อน
เขาไม่มีทองสี่ก้อน
แล้วแกบอกทำไมวะ
เขาบอกว่าเขาต้องการทอง แต่เขายังไม่ โอ
อันนี้มัน้ยิงธนูอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้นี่มาเกียนทอง ฮะ
อันนี้มัน เซิร์ฟนี้ยิงธนูอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จริงดิ
จริงไหม
ก็ยังไม่รู้
ของเขายิงแล้วมันไม่ออก ลูกมันไม่ออก
ยิงได้แต่เป็นอากาศ
เออ
ย้ายอะไร
เขาตาย
โอ้มีคนตายว่ะ
ก็เขาเอง
เป็นสีส้มด้วย
เขาไง
โอ้แกแพ้เขาซะแล้ว
อย่าคิด เขามีเหล็กเต็มตัวนะ
ของเขามีเหล็กแค่แปดอันเอง เขามีเหล็กแปดอันเหมือนเป็น infinity อ่ะ
จะบอกให้เขามีเหล็ก เขามีเหล็กสามสอง
มีคนตายตกลงไปในบ่อหลุมกล้วยทอด
เขาเขานึกว่าเขาไม่ได้กดย่องย่อเนาะ
เขากดย่องย่ออยู่ เพราะเขา safety เยอะ
แกอย่าเพิ่งมาทุบเตียงเขาได้ไหมขอร้อง
เขาจะไปทุบเตียงแกตรงนี้แหละ
แกทุบเตียงเขาเขาทุบเตียงแกขึ้น
แล้วแกจะทุบเตียงเขาได้ยังไงในเมื่อแกเล่นไม่ได้แล้ว
เหรอ
อ๋อโอเคเขาจะไปทุบเตียงแกแล้วกันเขาจะไปทุบเตียงคนอื่น โอ้ทีมสีม่วงแพ้ไปแล้วเขาจะไปทุบเตียงสีแดงแล้วกัน
แกก็ไปฟาร์มสีม่วงเฮ้ยเขาได้ เขาทำชุดเกราะเพชรละ
โอเคเขาใกล้ถึงแล้ว อีกกี่บล็อกวะ ทีมแดง ทีมแดงหนังสีแดงกล้วยสีแดง มาดิมาดิโอ้กากว่ะ มันมีไม้
ฮะ
มันมีดาบไม้แต่เขามีดาบเหล็กเขาว่ามันแพ้เขาแน่
ถ้ามันมันเล่นเก่งกว่าแกอีกเขาว่า
เขาก็ว่างั้น
มันไม่เกี่ยวกับดาบ
ใช่ว่างั้น มันเก่งที่ฝีมือ ใช่ไหม
เขาใกล้จะกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วว่ะเขาชุดเกราะเพชรแล้วแก แล้วดาบเขากำลังจะกลายเป็นเหล็ก
ไอ้เหี้ยกระจุยเลยโดนมาสติ๊กตายแล้ว
สองน้ำหน้า
โอ้ เขาได้มาอยู่ใหม่ แล้วเขาก็มีพายอันเดียว
ก็เตียงก็เตียงแกยังไม่พังแกก็ได้มาอยู่ใหม่
ใช่แต่เขายังมี pineapple pen กินแล้วนะกินเข้าไปแล้ว
ตอนนี้เขามีอาหารจะบอก
แก แล้วเขาจะเอาแท่ง stick ไปจากไหนฟะ
เขาเตียงเขาพังแล้ว
โอ้ชิต ทีมแกแพ้แล้วสินะ
มีมี มีคนกำลังจะมาทุบเตียงเขาเขายอมแพ้แล้วกัน ตัวช่วยเขาด้วยได้ไหม
แต่เขา เหลือทีมแดงกับทีมฟ้าแค่นั้นเองอ่ะ
เตียงเขาพังแล้ว
มันกำลังมาขุดเตียงตู้ออกไปจากเตียงตู้
อ่าแล้วครับ เตียงผมก็พังไปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ก็
ตีเลยตี เตียงเขายังไม่พังด้วย
คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ
อย่าอย่าตีไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้พูดกับท่านผู้ชมเลยครับผมอินครับแกตายยัง
ตายแล้วเนี่ย
แกเอา
แต่เตียงเขายังโอ้เตียงเขาพังแล้ว
มามาหาเขามาหาเขาเผื่อเราได้อยู่ทีมเดียวกันมามาแกเร็ว
ถ้าเราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันจะทำยังไงวะ
ตามเขามาตามเขามา
ตามอยู่
เร็ว
ก็ตามอยู่
อืมฮังเกอร์เกมดีไหม
ก็ดี
มามามากดกดตัวดาบเพชรนี่ กดเลย
กดก็ได้ปะ
กดเร็ว
กดแล้ว กดดิเว้ย เชี่ยกดดิ โอ้กดแล้ว
เข้าได้ยัง
เข้าได้แล้วเนี่ย โอเค
รอเขาก่อน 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 อย่าเพิ่งกด
เขา ยังไม่กด ของเขาอยู่ในด่าน
ตอนนี้เขา
Jingle Bell นะครับ
อ๋อ
โอ้โห
ของผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เป็นกล้วย
ผมต้องกระโดด
อีกนานไหมเนี่ย อีกนานแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้บอกที
เออ
ไปไปร้านเร็วๆหน่อย พับเร็วๆหน่อยดิ ปิกาจูแสนน่ารัก
เอาละครับ
อะไร
แหลกมาบังเกิด
บอกว่าจะมีคนรู้จักลุงพีในนี้มั้งนะ
อ๋อเขาไง
ถึงหรือยังเนี่ย
เขาไงรู้สึก เขาไงรู้จัก คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ
เขาเห็นคนเสื้อแดงๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด
ไอ้เหี้ยยังเล่นไม่เสร็จเลยนะเว้ย
กด subscribe อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
คนใส่หมวกซันต้า